ต้นพุทราด่างนะฮะต้นนี้เลี้ยงในกระถาง ผมยังไม่ได้ย้ายลงดินนะฮะ จะเห็นว่าติดลูก ดก ดกเลยฮะ นี่ถ้ายิ่งลงดินนะ ลงดินดกกว่านี้อีกนะฮะ แต่ยังไม่ได้ย้าย ก็จะเป็นใบด่างลูกด่างนะฮะ สวยนะฮะ นี่ บางกิ่งนี่ ดก ดกกิ่งแทบหักนะฮะ ใบนี้สวยมาก ด่างจริงฮะ ดูยอดอันนี้ สวยเชียว เดี๋ยวไว้เสียบขยายพันธุ์นะฮะ